สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโคโอ้ยโคราชเขมราฐค่ะ รอนางอำมาลากำลังจะมา นางบอกยังไม่ได้กินข้าวเลยบอกไปกินท่าประชุม พร้อมเดินทางแล้วค่ะ วันนี้เราจะเดินทางกันสามสาวนะคะ เจสีอำมาลา นางอันบอกให้เฮ็ดเพ้อให้แต่ว่าวันนี้ป้าบัวไม่ได้ขายเฝอนะคะ วันนี้ป้าบัวหยุดมัดข้าวค่ะ
มัดลายยันมาแล้ว
พ่อน้องบัวตัดลายมือก้อนหนึ่ง จนหอดกุกจานเลย ขอบคุณวิกสวยๆจากพี่จันนะคะ นางเจ็ดมาอยู่นำนำ วันนี้เราก็จะไปเขมราฐกัน จะข้ามตอนบ่ายๆนั่นแหละค่ะแต่กำลังเตรียมตัวกัน นางกำลังจะมารับค่ะ กระเป๋าพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ กระเป๋าก็ โคตรโชคดีค่ะ อือหือกระเป๋านะคะเนี่ย กระเป๋าจากพี่ปูค่ะ สนับสนุนโดยพี่ปูนะคะ กระเป๋าเดินทาง มันไม่ชินผมยาวแล้วมันรู้สึกว่ามันจะยังไงไม่รู้อ่ะ มันร้อนๆยังไงไม่รู้ ชินแต่กับผมสั้น แว่นสายตานะขี่ไม่ใช่แว่นอะไรนะคะแว่นสายตา แต่ไม่ใช่แว่นอ่านหนังสือนะคะ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่รถสีดำ ดูนอซาลอยจะไปส่งบ่ ใช่ไหมน่าจะใช่ มาแล้ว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 ใช่ มาแล้วค่ะ ไป ออกเดินทาง นะคะอ่ะเบอร์อะไรยังก็ได้ อือหือถง โคตรโชคดี
เวียดสวยนะเจ๊
ฮะ
เวียดสวยนะ
ไม่ได้นะคะต้องสวยไว้ก่อนค่ะ
ไม่ได้เอาผ้าถุงไปเหรอเผื่อลง
สบายดีพี่น้อง
ไม่ได้เอาผ้าถุงเลยนะกูไม่ได้เอาผ้าถุงเลย
วัดลงวา ไม่เข้าหัวมันเนาะ
เออ
ออกร้อน
ไปพลขับก็คือสาวหลอยนะคะ
พี่น้อง
สาวหลอยเป็นคนไปส่งค่ะ
มาเหตุงามแต่จะมาจืด
สวัสดีเจ้าค่ะ เขากูเก่า
สวยไหม โอ้ยนางนางอิจฉา
ผมทองหัวผมทองกูจะไปใส่หาเห็นมึงหลักมาจาก
บ้าเหรอ
กูเห็นแวบๆอยู่
ฉันไม่ได้เอานั่นนะของนางสีนั่นน่ะเออ
ไม่เชื่อหรอก
ของนางสีซื้อกับมึงคนละอันไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราจะ go inter อ่ะ ไปหาใช้เงินเล่นๆสวยแล้วก็รวยมากเอาดิ
ใช่ไหม ได้ข่าวว่าถูกคงถูกหวยนะเธอน่ะเออ
ถูกห้าสิบบาทบวกลบคูณหารก็เหลือสี่ร้อยนะ
อะไรทำไมเหลือสี่เรา น่าเชื่อเลยนะน่ะ ฉันเอาหมดหรือยังนะของฉันน่ะ
เจ้าไปซื้อน้ำกันเจ๊
ซื้อไม่ได้ซื้อฉันไม่ได้ซื้อหวยฉันถ้าฉันซื้อพวกเธอก็ไม่ถูกกันน่ะ
เฮ้ยถ้ากูซื้อน้ำอีไส้นะกูจะถือทั้งล่างพ่อกูซื้อเล็กหมา
ใช่ไหม เออ
เออ
ลิงๆด้วยทั้งล่างนั่น
ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ข้างบน
เช้ากู วนไปหาตัดผมแต่ไปร้านไหนก็ปิดร้านไหนก็ปิดกูก็ใส่วิกไม่เลยแหละเออตอนแรกว่าใส่ผมสั้นไปเลยหัวเกรียนไปเลยนะตอนแรกเนี่ยแต่นี่มันหาตัดร้านไม่ได้เดี๋ยว
พกไปเผื่อไง
เออ
เนี่ยว่านะน้องไปเอาอยู่โน่นมันถือไปยัง
ถุงน่องฉันมี
มันขาวมันวอก
ไม่เอาจะจับ
ถ้ามึงไม่อยากใส่กูจะจะไปใส่จะไปไหน
เออมึงใส่นั่นก็ได้เดี๋ยวกูใส่
มันจะใส่ไปไหน
ไอ้เรียกบน
กูใส่ไอ้เนี่ย
คนหรอก
กูกูถือไปสองชุดกูใส่ชุดราตรีก็ได้ชุดยาว
อันสีที่มีกี่ตัวนี่
มีสอง
คอยสีอยู่ลำสีบ่
เออเดี๋ยวเราไปสีตัวหนึ่ง
ไปใส่แม็กเทอร์มาก็ได้ เนาะ
อืม
ใส่แม็กกัน
มึงใส่ตัวนี้แหละคือแล้ว
มันจะมาขึ้นนักมวย
ไม่คือดอกนักมวยไหน
นักมวยนะคือกูเหรอ
นักมวยน่ะมาคือฉัน
ทำไมต้องไปใส่แบบพวกนี้ด้วย
ได้
ทำไมต้องเราไปใส่พวกนี้ด้วย
อ่าก็ให้ขึ้นเวทีก็ให้ไปร้องเพลงเพลงสองเพลงอะไรประมาณนี้
เหรอ
ไม่รู้นะเออ ตุ้มหูเออ ดูก่อน
รองเท้าก็ไม่มี
รองเท้าก็เอ็นพี่ซื้อให้อยู่ไม่ใช่หรอมันก็เอาแต่ผ้าบาทดิ
ฉันว่าฉันจะไปบ้านพี่ฉันอยู่นะไม่รู้จะไปมีเวลาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะไป
ไปนิคมไง
อำเภอ
อำนาจอะ
อ๋ออำนาจเจริญเหรอ อำเภอนิคมหรืออะไร
ไปรับงานสิ่งค่ะไปสามผีปัสสาวะแตกนะคะ
วันนี้เดินทางสามทีค่ะ
ผีที่สี่ไม่ต้องเอ่ยถึงมัน
เขา
มันยาก
เขาโอ้ย เขาเปลี่ยน
ก็ต่อเติม
เปลี่ยนศาสนาแล้วแหละเขาก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวา
อืม
จอดค่ะ
ก็เลยยากกันหน่อยนะคะ
เออเพราะฉะนั้น ไม่ต้องถามถึง
อืม
เป็นการใช้ได้
แล้วก็เป็นผีนะ
ใช่ บีบแกเลย มาแล้วมาแล้ว
ถ้าที่เข้าไปทางนี้ยังงูเนี่ย
ไม่ไม่ต้องเข้าหรอก ให้นางออก ให้นางนั่งหน้านั่นแหละ
อีนายไปซื้อส่วนสูงไปเพื่อกูบอกมันไม่เกิบไร
นี่เนี่ย
กูไม่ได้ใส่ผ้าใบหรอกกูใส่
อามาลาจะต้องซื้อส่งค่าใหญ่แบบจึงสิมาใส่คือแหละ
เออ
เนาะ
เออมันจังบ่หาดหูบเจ้า
ไปที่ซื้อมา
เจะตุ้ยขึ้น
อัน
จังบ่เห็นคนค้ามดูดีเนาะ
นี้
ฉันฉันฉันตัวเล็กฉันก็ต้องหาใส่แบบนี้แหละใช่ไหม
เออแบบส่งตัวยงตัเงียงที่เจ้าใส่สีชมพูน่ะมาลาคือ
เออ ไปใส่ขาไอ้ดงขาเดฟคือเขาไม่ได้หรอกค่ะฉันน่ะ
อยากคาเล็กไง
ค่ะ
มาเกินทั้งหน้าพี่ สบายดีพี่น้อง
อ่าจอกกันอยู่อ่ะ จอกกันอยู่อ่ะมาแล้ว มาแล้วอีกหนึ่งผีค่ะหนึ่งผีมาแล้วค่ะ
ป้าดแต่ละคน
แต่ละคนไม่ยอมน้อยหน้าใครเลยนะ
เยอะมากเลย
ใส่ละกระเป๋า
กระเป๋าทำไมเอาไปเยอะแยะจัง
มันลงพุ่งพวกเฮ้ยมันลงพุ่งพวกของไปของมัน
โอ้
อีบรรลุงพุ่มพัวหิวข่าวกำลังมาจีหายังมากิน
ไปพี่น้องค่ะติดตามกันไปนะคะ
กูน่ะบริกินฮอดข้าวเช้าเดี๋ยวนี้นั่น
ไปเจอกันอยู่
อีบอกให้ทาวาเฮ็ดเพิ่มให้ผัดว่าบริขาย
ท่า ท่าประชุมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทางไปท่าประชุมว่ามันจะยังไง
มาเธอเมื่อกี้อะไรมาอยู่คนว่าเจ๊คนในภาคมันมีโทรศัพท์
กูยังไม่ได้จ้ะ เออได้เลย สวัสดีค่ะมาถึงท่าประชุมแล้วค่ะ
สบายดีพี่น้องไป
ไป หากินข้าวกันเนาะ
ส่งสามซาไปหากินข้าวพี่น้องพอดีเตี้ย
พอดีเที่ยงเลยค่ะมาถึงท่าประชุม นี่ด่าน อันนี้ด่านท่าประชุมนะคะพี่น้องค่ะ เสียงเอียงเนาะ
ไปกูจะซื้อเก่งนั่นแหละเขาใส่
ทำไมเหรอ
คือผู้สาวมาจากกรุงเทพนี่
เอ้า
สาวว่ะ ป้าดผู้สาวสามีแม่ผู้สาวสามี
<laughs>
นี่นะคะพี่น้องมองขึ้นไปเห็ดบัตร
อันนี้มองเข้าไปต่อบัตรไป
พวกเราจะไปทำบัตรขาวกันนะคะ
จ้า
ว่าจะกี่บาทนะคะ ว่าจะไปกี่วันเออไปจากมือ
ยังไม่แน่ ฮะ
ไปซ้อมขึ้นอ่ะ
น่าจะ
เราต้องไปทำบัตร
มาซื้อยัง
ไปได้ซื้ออย่างจะขาไปพุ่น
มาขายขึ้นมาซื้อ
มาขาย
มาขาย
ขายบริการ
ขายยัง
มาขายผู้นี้นี่
คืนละ
ขายยัง
บริการ
บ่บ่อยากได้คน
โอ้ยเกี่ยวเข่าเก่งกรอกเอาไปเกี่ยวเข่าดีกว่า
บ่บ่เอาดอก
ตั้งดิ
อ่ะคือว่าบ่เอา
บ่มันหกให้หน้า
มันโหกให้นะ
ไถหน้าแทนควายกันยังได้
บ่บ่เอา
ว่าไปไปโดดน้ำกันนะ
โอ้โคตรโชคดีนี่มันโชคดีหยังนี่
โชคดีทุกอย่าง
ห้อยบอกดิตี้แหละ
นะ
ว่าบอกเลขกระถือ
โอ้
เป่าคนโชคดีค่ะ
อืม
โคตรโชคดีว่าซั่น
มีคนถาม
สิบอกจะได้บ่าว่าเอาเพราะว่าบ่เอาเอาไปให้หน้าเพราะว่า
นะ
มาขายยังไงนี่
<coughs> ขันอยากโชคดีก็ต้องเอานะ
ขายผ้าจ้าเอาบ่จ้าสินไหมเสื้อไหมจ้า
ก็บ่หับ
ใส่แล้วสวยใส่แล้วรวย
ผมไปขายเขมราฐนี่
ใส่จะไปขายสินไหม
ไป
คุณแล้ว
เอานี่เอาค่ะเลขมึงนี่เอา
แม่ถ้าเลขก็ได้
แม็กซี่กำลังจะไปทำบัตร
บ่เฮ็ดบ่คะกามา
เหตุค่ะ
คือว่าบ่คิด
นั่งรอทำบัตรอยู่นะคะ
อ่า
กำลัง จะข้าม
ฮอด ฮอดด่านแล้วพี่ อีมอนมายังมีคนมา
แล้วก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะใบผ่านแดนนะคะตอนนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยทางลงคือชันเถอะ
เวลาคัน คันเฮาอัน ทำไปเฮากันในในนอนแล้วจักหน่อยนะ
โอ้ยไปกินข้าวก่อนป่ะไปกินเพลินนี่ได้กินข้าวเปียกนี่
สิบ่เฮิงบอกคะ
บ่เหิงกินข้าวเปียกแล้วก็ขาม
สิกินกันบ่
เอามันใช้บอนขันโฆษณาเจ๊มันอยู่ในสายนี้
กินน้ำอะไร นี่ข้าวเปียก ไปไปกินข้าวเปียกกันป่ะ ป่ะเสีย
ไม่มีสัญญาณบ่
ป่ะป่ะ
ท้องไม่หันหรอก
เออไปหันแล้วไม่ได้ยังไงเนาะ
จังวะ มันหายไปใส่
ไปเร็ว กินข้าวเปียก
มวยกับไปที่นี่ก็ได้
แบบก็ไหวนี้
เอาไปใส่
ทางลงอยู่นี่
เชื่อมาให้น้ำหน่อยเด้อ
มันเปลี่ยนใหม่บ่ โอ้มันอัปเดตใหม่
มันอัปเดตไหมฉันคือกันเลย
หาบ่เห็น
ขนาดอันช่องมันยังอยู่ข้างล่างเลยฉันนะมันอัปเดตใหม่นะ
จักอะไรเนาะ
เออ งงไปเบิดไงวะ ไปไปกินเพอก่อนไปเกลือเปียกก่อน หาร้านลาดข้าวเปียกจะไม่ยากนะเฮ้ย แม่เลยร้านนี่แหละ ท้ายรถนะบ่แม่นบ่ ฮะ
บ่เห็น
เอา
บ่เห็น
นี่นะ ย่างเบิ่งก่อน ฮะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อย่างน้ำหาได้ข้าวเปียกได้นี่นะ นี่ฮอดแล้วนี่ นี่นี่ ข้าวเปียกเบิดเลยบ่ ข้าวเปียกสี่ เอาข้าวเปียกสามบ่ เพื่อจะย่างหาลายข้าวเปียกพ่อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็จะข้ามแล้วค่ะ